สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทาง ที่อาจารย์ใดสำนักใดเพิ่นให้เข้ามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีได้ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กะบ่เว้าหลายยายห่างจ้าพี่น้อง ผู้ใดดวงดีคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแน่เนาะจ้า แต่ว่ายายไพศรีบ่ดวงดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ ไปเบิ่งสรุปแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางชุดเต็มรางของแอดเคอีเนาะจ้า งวดก่อนเข้า 42 เนาะจ้า ชุดเต็มรางเนาะ งวดนี้เข้า 83 ตรงๆ เลยเนาะค่ะเนาะ กะพิจารณาเป็นแนวทางไว้ตามต่องวดวันที่ 16 กันยาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางลงให้บ่าย 2 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จากแนวทางเลขวิ่งพี่ตูน ใบที่ 2 เนาะจ้า ใบแรกก็เข้าเนาะจ้าเนาะ ใบที่ 2 ให้ 2 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเน้นข้างเทิงเด้อว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ กะมาอีหลีจ้า มาเข้า 2 หลักหน่วยเนาะจ้า มา 332 ว่าซั่นเนาะ อันนี้คือแนวทางเลขวิ่งพี่ตูนเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามาสายแน่เนาะค่ะ แต่ว่าเอฟซีเพิ่นก็อยากได้ก็ต้องลงให้เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ธนวัฒน์ เพิ่นบอกว่าวิ่นบนล่างว่าซั่น งวดก่อนกะเข้าเนาะจ้าพี่น้องจ้า งวดก่อนกะเข้าบนล่างเนาะค่ะ งวดนี้เข้าบนล่างคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากแนวทางของอาจารย์ธนวัฒน์เนาะค่ะ เพิ่นเข้าบนล่าง เข้าข้างตัวนี้เนาะจ้า ข้างล่าง อันนี้เข้าข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าแนวทางเลขวิ่นบนล่างว่าซั่นจ้า น่าจะลงมื้อเช้านี่แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ ชุดนี้เนาะจ้าเนาะ จากแนวทางของอาจารย์ธนวัฒน์เนาะจ้า วิ่นบนล่างมางวดก่อนก็เข้าบนล่าง งวดนี้ก็เข้าบนล่างเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางอันบ้านเลขเทวเดวาว่าซั่น บ้านเลขเดวา เข้าเนาะจ้าพี่น้องจ้า เข้า 23 ให้ 23 ออก 32 ให้เพิ่นเน้น 2 เนาะจ้าพี่น้อง เอาไว้ตามต่องวดต่อไปเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเด่นบน 2 กับ 5 มาโตเด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้เนาะจ้า มา 2 พี่น้อง ออก 32 เนาะจ้า แล้วก็เลขเด่นมา 6 กับ 8 มาโต มา 8 อีหลีจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเด่นบนแนวทางของแอดมาลีเนาะจ้า 2 มาหลักหน่วยจริงๆเนาะค่ะพี่น้อง ไว้ตามตอนต่อไปเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่หลักร้อยบนว่าซั่น หนูพีพเนจรเนาะจ้า มาอีหลีพี่น้อง มา 3 อีหลีเนาะจ้าพี่น้องจ้า ออก 332 เนาะ ไว้ตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ งวดต่อไปเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมิสเตอร์บอลว่าซั่นจ้า เข้าอีหลีพี่น้อง เพิ่นโตเน้นบ่เข้าเนาะจ้า เพิ่นให้ 337 ออก 332 จ้าพี่น้อง แต่ว่า 32 เพิ่นก็มีตรงๆเลยจ้าพี่น้องจ้า แนวทางมิสเตอร์บอล 32 เข้าอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่า 3 ตัวเพิ่นหังเน้น 37 เนาะจ้า 337 เกือบเข้า 3 ตัว เอาไว้ตามตอนต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ งวดต่อไป 16 กันยาเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ ใบนี้เพิ่นบอกว่าพี่ตูนสายสองว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เข้าคือกันเนาะจ้าพี่ตูน สูตรนี้ก็เข้าเนาะจ้า เข้า 3 3 มาสองตัวเลยข้างเทิง มา 3 บน 3 ล่าง เลขของพี่ตูนเข้า ถึงอันนี้ชุดปลอมเนาะพี่น้อง ชุดปลอมก็เข้า ชุดจริงก็เข้าเนาะจ้าพี่น้องจ้า อันนี้คือแนวทางเลขวิ่งพี่ตูนเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า 110 หน่วยบนว่าซั่น มา 3 เนาะจ้าพี่น้องจ้า มาทั้งหลักร้อยและหลักสิบเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาตัวค่าว่าซั่น เด่นบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาล่างเนาะพี่น้อง 8 มาล่างงวดนี้ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหลักร้อยแอดเคอีเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าสูตรใหม่ว่าซั่นจ้า สูตรทดลองหลักร้อยมา 3 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ออก 332 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เบื้องบนลงให้มื้อเช้าเนาะจ้า โสดอันธพาลว่าซั่น 1 กับ 2 มาข้างเทิงตัวหนึ่งว่าซั่น มา 2 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตองเก่ามาให้เฮงสรุปโค้งสุดท้ายว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เข้าเนาะค่ะพี่น้อง 83 เนาะจ้าเนาะ เข้า 83 ตรงๆเลยเนาะจ้า ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดมาลี แอดมาลีเพิ่นบอกว่าวิ่ง 3 เทิงเด้อว่าซั่น มาทั้งหลักร้อยและหลักสิบเนาะค่ะเนาะ จากแนวทางวิ่งบนของแอดมาลีเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้พี่น้องคะ เพิ่นก็ถามหายายไพศรีกะว่าเฮงๆรวยๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเข้าอีหลีพี่น้อง งวดที่แล้ววิ่ง 3 เนาะจ้า มา 83 งวดนี้วิ่ง 8 มา 83 คือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทาง งวดที่แล้ววิ่ง 3 มา 83 งวดนี้วิ่ง 8 มา 83 คือเก่าเนาะจ้า จากแนวทางคนบ้านโคก เทวดาคนบ้านโคกว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขตารางของแอดชายกูล แอดชายกูล เอ้ย หนุ่มสกลพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ อันหนุ่มสกลงวดที่แล้วเพิ่นบ่เข้าเนาะจ้า เพิ่นเข้าแค่คู่โต๊ด 53 เนาะจ้า พี่น้องจ้า งวดนี้เพิ่นเข้าเนาะจ้าเนาะ เข้าบนเข้าล่างเลย 332เนาะจ้าแล้วก็83เนาะค่ะเนาะเลขแนวทางเลขตารางหนุ่มสกลวันนี้มาครบบนล่าง3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางหนุ่มสกลเนาะจ้าเลขตารางของหนุ่มสกลเอาไว้ตามตอนต่อไปวันที่16กันยาเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ต้อมจำเจริญวสันจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้เลขตารางของเพิ่นเนาะค่ะไม่หลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเพิ่นจับให้38มา83เนาะค่ะพี่น้องถ้าเลขตารางเพิ่นก็จะมีแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ39 48เนาะจ้ามา8เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์เอกปังปุริเยว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดก่อนเข้า38กับ538เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นเข้า32เนาะจ้ะแต่ว่า3ตัวเพิ่นบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะเข้า32ตรงๆตัวเดียวไอ้เพิ่นบ่ว่าจังซี่แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นวิ่งอีหยังพี่น้องจ้าเพิ่นบ่มีเลขวิ่งเนาะค่ะแต่ว่าเลขเพิ่นเข้าเนาะจ้ะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะงวดก่อนให้เลขมา4ตัวงวดนี้เพิ่นให้มา6ตัวแต่เข้าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นเข้าบ่จ้ะเพิ่นบ่เข้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของเพิ่น เอาขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าเนี่ยนี่แนวทางของแอดสมบูรณ์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าคู่สุดของเพิ่น เข่ามาเข่าทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะค่ะ มา2 3ตัวกลับและ8 3มาตัวล่างเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของอาจารย์สมบูรณ์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งยายไพศรีเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะย่านคักพี่น้องว่าอยากสิพากเลยเนาะค่ะวิ่งบนบ่เข้าเนาะจ้ะแต่ว่าวิ่งล่างเด่น8รองหาเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลายสำนักหลายอาจารย์มากเลยเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า8ดับล่างแอสตางกับ8ดับล่างเนาะค่ะเนาะแล้วการแนวทางของอาจารย์ชนพลกระดับ8ล่างแต่ยายไพศรีบ่มั่นใจเลยค่ะเลขเด่นยายไพศรีให้มาตัวเดียวคือ8เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าล่องหาเลขดับยายไพศรีก็เอาอยู่เด้อพี่น้องดับ6ล่างงวดนี้เนาะค่ะเนาะหัวหันดับดวง6ล่างเอาอยู่เนาะจ้ะอาจารย์ท่านใดเพิ่นก็บอกว่าดับ8ล่างยายไพศรีก็ขนลุกคือกันเนาะพี่น้องแต่เอาอยู่จ้ะพี่น้องจ้าเอาอยู่ทั้งเลขดับและเลขวิ่งวิ่ง8ล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแม่หนิงหลักทรัพย์ว่าซั่นพี่น้องจ้าแม่หนิงรับทรัพย์เข่าพี่น้องคะเข่า32กับ38เข่าตัวกลับเนาะจ้ะแต่32เข้าตัวตรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางแม่หนิงรับทรัพย์รับโชคเนาะจ้ะไว้ตามตอนต่อไปวันที่16กันยาเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเมจิพารวย2ตัวว่าซั่นชุด2ตัวมาเบิ่งพี่น้องคะเพิ่นเข้าอีหยังแน่เนาะค่ะเพิ่นเข้า32ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องคะเข้า32แล้วก็38ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางของเมจิพารวยเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าส่วนมากยายไปสีก็สิว่าเลขอาจารย์ที่เพิ่นหลุดไปเพิ่นเข้ามาเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบ่เข้าแต่งวดหน้าเพิ่นอาจจะเข้าแต่ว่าถ้าเพิ่นเคยเข้าแล้วเพิ่นจะหลุดบ่หลายงวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เด่นล่างแอดสตางค์กับแนวทางของแอดลาเดนเอามาจับมัดกันจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าชนกันอยู่ที่ 3 กับ 2 แต่ว่ามาข้างเทิง 3 2 แต่ 3 มาเนาะจ้าพี่น้องเนาะแนวทางเด่นล่างของแอลลาเดนนี่มาทุกงวดเลยเข่าสูงวดเนาะค่ะพี่น้องกะงวดก่อนก็เข่า2งวดนี้เข่า3เนาะจ้าเลขวิ่งของแอลลาเดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเจพรแบ่งโชคพี่น้องจ้าเอามาชุดแรก ตัวหนังสือแบบนี้เพิ่นบอกว่างวดก่อนเจพรเพิ่นเข่าเนาะจ้ะแล้วยายไพศรีก็เลยเอามาให้เบิ่ง เพิ่นกะเข่าเนาะพี่น้องเนาะของเจพรใบนี้เขาเจพรมา2ใบเนาะพี่น้องเนาะใบแรกยายไพศรีลงให้เข่าเนาะจ้ะเข่า32เนาะจ้ะใบนี้เข่าแต่ว่าใบหลังบ่เข่าเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางเพิ่นบอกว่าเจพร จ่ายสดว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง มาตัวค้ากัน อันนี้เป็นแนวทางพัชมนว่าสันจ้าเพิ่นขอมาเนาะขอแนวทางของแอดพัชมนเด้อว่าสันจ้าเพิ่นว่า แอดพัชมนเพิ่นให้38เด่นล่าง38เนาะพี่น้องออกตกกลับเนาะจ้าออก83เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันเนี้ยเป็นแนวทางคุ้งของผู้ใดยายไปสิกะบ่ฮู้เนาะจ้ะแต่เพิ่นบอกว่าเด่นที่สุดก็คือ83ตัวกัน3หากับ80พะนะพี่น้องออกตัวเด่นเลยเนาะจ้ะเลขติดล่างล่างเดินดีว่าสันเด่นตัวเดียวคือ83ยายไปสิลงให้บ่มื้อเช้าก็ถึงน่าจะเป็นมื้อเช้าเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดหมีเนาะค่ะแอดหมีเพิ่นให้เด่นที่สุดก็คือ3เน้น3เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ไปออกตัวกันพี่น้องคะ32เนาะจากแนวทางของแอดมีเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเนาะค่ะพี่น้องคะเด่นบนแนวทางของแอดเคอีงวดก่อนให้8เนาะจ้ะเนาะ ออก83งวดนี้เพิ่นให้2เด่น2รอง3มาทั้ง2ตัวเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางของแอดเคอีเนาะจ้ะเด่นบนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับสนิทบ่มาว่าซันจ้าพี่น้องจ้างวดก่อนดับ9ออก83เนาะจ้าเนาะงวดนี้ดับ9เหมือนเดิมเนาะจ้าก็บ่มาอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้ตามตอนต่อใจเพิ่นบอกว่าแอดโซอย่างว่าซั่นนางฟ้า นางฟ้า สาวหน่อยว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขติดล่างของเจจีหรือว่าหลวงปู่ชัยเนาะค่ะ เลขติดล่างมา8เนาะค่ะพี่น้องค่ะ8หลักหน่วย8หลัก10เนาะจ้าออก83เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง10บนว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของไทยลอตเตอรี่นะจ้าก็ขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า10บนมี1 3 2เด่น3พี่น้องจ้า10บนเด่น3มา32เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยเนาะจ้าจากแนวทางเลขเด็กหลักเลขวิ่งเพิ่นเข้าดีเด้อค่ะ จากแนวทางของอาจารย์เจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนเดินดีของแอดเยิมเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วมาคู่โตด35เนาะจ้างวดนี้มา32เลยค่ะพี่น้องค่ะมาตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะจากแนวทางเด่นบนเดินดีของแอดเยิมเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้มิสเตอร์บอลเนาะจ้าพี่น้องจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนีโมเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดนีโมว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นให้เข้าเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นให้83เนาะจ้าพี่น้องจ้า83เข้าตรงๆเลยข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ สองใบนี้คือของเพิ่นเนาะจ้าจากแนวทางของแอดนีโมเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวล่าง จับใส่กันว่าซั่นจ้าพี่น้องงวดก่อนจับได้42เนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เข้าผิดหลักเนาะพี่น้องแต่ว่าเข้าทั้ง2ตัวสูตร1กับสูตร2เอามาร่วมกันได้3883คือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะสูตรล่างเดินดีว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอสตางจ้าเพิ่นว่า10หน่วยบนเนาะจ้างวดก่อนเข้า8เนาะจ้าเนาะงวดนี้เข้า3เนาะจ้าพี่น้องสามารถหลัก10เนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของแอสตางเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางวิ่งสายทหารเนาะพี่น้องสายทหารวิ่งหา2อันบ่มาจ้าพี่น้องจ้างวดนี้วิ่ง2บนจับให้2 3กับหา3สั่นมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาทั้งเลขวิ่งสายทหารตัวนี้มาอันแรกเลยเนาะค่ะเนาะมาใบแรกเลยที่ใบที่เข่านี่เนาะจ้าพี่น้องเนาะวิ่ง2นี่เนาะจ้าแล้วก็2 3 3 2 3กับหา2เนี่ยตัวเนี่ยมาตัวแรกเลยเนาะค่ะอันวิ่งหามาที่หลังเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดอันนี้คือแนวทางวิ่งสายทหารเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้าท้ายคลิปนี้ยายไปซีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะอย่าลืมช่องยายไพ่พากินพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อจ้าพี่น้องยายไพสีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า